สายสอง
คุณสัมพันธ์ครับคุณสัมพันธ์
ครับผมว่ารัฐบาลไหนกันนะ
อืม อืม
เอาเอาเอาฉีดรัฐบาลแล้วแต่นะ
เออ
ผมไม่อยู่ที่รัฐบาลนี้ไม่ได้นะใครจะว่าไงก็ช่าง
เออเออ เออไม่ว่า
เงินเยียวยาก็ให้
เออ
เงินโอ้โหสารพัดเงินน่ะที่เขาเข้ามาให้เราอ่ะ
อืมอืม อืม
รัฐบาลอื่นยังไม่ได้ให้สักสลึงเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ที่บอกว่าดีดีแสนดียังไงนะโอ้โห
อืม อืม
ดีขี้เหนียวอยู่ในกระเป๋า
อืม
อืม
แต่เงินประชาชนเนี่ยไม่เคยเจียดมาให้อ่ะ
อืม
ให้แต่ว่าคนที่จะไปออกนู่นออกนี่ม็อบอะไรเนี่ยให้เขา
อืม
แต่ไอ้คนทั่วไปในประเทศเนี่ยไม่ได้ให้ไม่ได้กินไม่ได้ใช้
อืมอืม อืมอืม
นั่นแหละ ผมว่าอันเนี้ยผมว่าพอใช้ได้
อ่ะโอเคครับ
เขาอุตส่าห์ไปกู้ไปยืมมาให้เออถึงจะดีจะร้ายไงก็ยัง
เออ เออ
เออให้มันกินบ้างแล้วกันวะ
เออเออ
กูไม่ได้กินไปหมดทุกอย่าง
เออเอออ่ะเอออ่ะ
เนี่ยใครจะว่ายังไงก็ช่างนะ
อ่ะไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าไม่มีใครว่าคุณว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครว่าอะไรเลย เออไม่มีใครว่าอะไรเลยคุณพูดมาเนี่ยไม่มีใครว่าคุณไม่ต้อง คุณว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครเขาว่าเลย
ครับครับครับ
แล้วก็ไม่แปลกนะที่คุณจะชอบที่คุณจะรักเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
แต่เวลาคนอื่นเขาไม่รักแล้วเขาไม่ชอบเนี่ยก็ให้เหมือนกับว่าให้ฟังเขาบ้างแค่นั้นนะ ไม่ต้องไปทะเลาะกันก็เราชอบก็ชอบไปแต่ไม่ใช่เราชอบแล้วแล้วถ้าเกิดคนอื่นไม่ชอบเหมือนกันเราจะชกต่อยเขาอย่างนี้ไม่เอา
ครับครับ ไม่ไม่ทะเลาะนะไม่ทะเลาะ ผมใครจะจ้างผมไปอะไรผมไม่เอาทั้งนั้นแหละผมอยู่ผมอย่างนี้สบายใจกว่าเยอะ
เออก็ดีอันนั้นแหละนั่นแหละทำตัวให้มันดีอย่างเงี้ยเป็นพระปฏิบัติสุปฏิปันโนเงี้ยดีแล้ว
ครับ
ครับ
เออโอเคครับขอบพระคุณฮะ
ผมว่า ผมว่าเนี่ยตอนนี้อยู่เย็นเป็นสุข
อ่ะดีแล้ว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 เออ
ครับ ครับครับ เออครับ
ครับ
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 ขอบพระคุณนะ
ขอบพระคุณสวัสดีครับ
ใครว่าไม่มีใครว่าอะไรคุณเลยคุณว่าอยู่คนเดียว
คุณวราวุธสายหนึ่ง